ครับ <coughs> สำหรับเกมวันนี้ซึ่งเป็นแมตช์แมตช์ที่สำคัญที่สุดเหมือนกับรอบชิงชนะเลิศระหว่างฟุตซอลทีมชาติไทยกับฟุตซอลทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นนัดที่สำคัญที่สุดถือว่าเป็นถือว่าเรียกว่าชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ในเวียดนามประเทศเวียดนามมาชมที่สนาม ฮานามสเตเดียมอารีนาให้มากๆที่สุดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟุตซอลทีมชาติไทย ซึ่งเราก็เตรียมตัวมาพร้อมความพร้อม ทุกอย่างนะอาการบาดเจ็บของ ของนักกีฬาก็ไม่มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดี แล้วก็อินโดนีเซียเขาเคยแพ้เรามาครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยใน เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพนะครับที่ ประเทศไทยแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวมาดีเยี่ยม เพราะดูจากการที่เขาเตรียมความพร้อมที่สองแมตช์ที่ผ่านมานะครับเขาเสมอเวียดนาม แล้วก็มาชนะชนะเมียนมานะครับแล้วก็คะแนนได้เสียตอนนี้ยังเป็นเหลือเราหนึ่งแต้มนะครับก็ขอแต่ทางทีมเราก็ขอเพียงชนะอย่างเดียวเป้าหมายคือเราชนะเรารวมพลังกันเพื่อที่จะนำเก็บตามแต้มให้ได้เพื่อนำเหรียญทองไปฝากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศให้ได้ครับ